อกสารครบโอนคันนี้ลูกห้า ลูกห้าแปด คลัตช์มือ ฟังเสียงลั่นๆ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ เอาไปลั่นๆแน่นอน หนึ่งสองห้าผมก็จะมีประมาณนี้กี่คันเนี่ย ข้างหน้าก็ ห้าคันแล้วก็สีส้มอันนี้รถปั้นสวยๆทั้งคันนะครับชอบตรงสีอ่ะ อันนี้ลูกห้าเจ็ดฟังเสียง ดูท่อดิสวยๆเลย สวยอ่ะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับว่าไงวัยรุ่น เปลี่ยนยาง มาเลยมาเลย โอเคประมาณนี้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด เก้า สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สองวิดีโอคอลมาดูรถก่อนนะครับไป